เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะเราเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Souls เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวคางเงโรสะนะ ผมไปลองเล่นมาแล้ว รู้สึกว่ามันเป็นตัวที่ตีธรรมดาแรงโคตรๆเลย เอาไปลงในหอคอยชั้นต้นๆของ อ่าหอคอยทดสอบนะ แล้วรู้สึกว่ามันตีแรงมากๆเลย จากตัวเก่าที่ลงหอคอยแบบ อืมยากพอสมควรเอาตัวนี้ไปตีง่ายมากเลย คางเงโรสะครับ เป็นสังกัดยมทูตผู้สังหารไร้สังกัด ตัวนี้ออกแบบมาสำหรับตีกิลไร้สังกัดนะครับ ถ้าไม่ตายไม่ติดสถานะอะไรนะ มีริง ความเสียหายถ้าโจมตีปกติบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ตัวนี้เป็นตัวตีปกตินะครับ มีดียังไงก็คืออ่า เอ ที เค แรงถึง เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง มีเลือดที่สูงพอสมควร แล้วก็ เอส พี สามร้อยเจ็ดสิบสี่ กับ Critical สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถ้าเทียบอ่าปัจจุบันนี้นะครับ เอส พี เอ้ยไม่ใช่ เอ เกาะ ไอสีฟ้าๆเนี่ย พลังป้องกันกับ Critical สูงมากๆเลยนะ สำหรับ เอส พี ถือว่าน้อย แต่ตัวเขามีอ่า ability ที่เอื้อ เอส พี อยู่ด้วยนะฮะ Skill Passive นะครับ อ่า ลดเวลาสถานะแช่แข็ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยกเลิกกับศัตรู เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีปกติถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ เวอร์ไปแล้ว โอ้โห โคตรสูง แล้วคือ ตีปกติตั้ง เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง นะ เกือบ แปดร้อย แล้วเพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีปกติตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ มันจะแรงอะไรขนาดนั้น เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีแรง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่ตีเบานะฮะ เอส พี เบา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่าโอเค ถ้าติดคิมันก็จะสูงหน่อย รอดจากความเสียหายถึงตายครับ มีตายเกิด เพิ่มฮิตถ้าโจมตีปกติ อู้ มันแรงอยู่แล้วจะมีฮิตไปทำไมเนี่ย สุดยอดเลย นอกเหนือจากต่อสู้แบบกริวนะฮะ เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีสีน้ำเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวตีไกลนี่เอง อ่า เมื่อต่อสู้แบบกิลเพิ่มความเสียหายถ้าโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทีมปาร์ตี้นะครับ เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีปกติให้ตัวละครสีฟ้า เผ่าใดก็ได้แต่ว่าสีฟ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อ่า จำนวนระเบิดฉุกเฉินบวกหนึ่ง super armor ยกเว้นเนื้อหาบางส่วนเพิ่มคุณสมบัติผู้สังหาร สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อต่อสู้แบบกิลด์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ออกแบบมาตีกิลไร้สังกัดสีฟ้า เก่งโคตรๆเลยฮะ แต่จะเอาไปทำอย่างอื่นมันมันก็พอเล่นได้นะ เอาไป พี วี พี ไม่แนะนำ เอาไปฟาร์มทั่วไปอ๋อโอเคเล่นได้ แต่จะเอาไปฟาร์มน้ำหอมฟาร์มอะไรอย่างงี้ก็ เอาตัวเฉพาะทางดีกว่านะครับ เดี๋ยวอ่าเขาจะด่าเอา เอาตัว drop ไปดีกว่า แต่เป็นตัวปกติที่ตีเร็ว เร็วมากและก็แรงมากๆฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูการเล่นของเขากันเลยครับ อ่าคือผมไป เอาลองไปเล่นแล้วรู้สึกว่ามันโอ้โหตีเร็ว ตีแรงมากๆเลยฮะเลยหยิบเอามารีวิวซะหน่อย เนี่ยฮะปั๊บปั๊บปั๊บสายฟ้าแบบ มันเร็วมากเลยนะเนี่ยทุกคนถ้าเทียบกับตัวใหม่ๆตัวเก่าๆอ่ะนะเทียบกับทุกตัวมัน มันตีเร็วมากอ่ะเนี่ยปั๊บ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 เร็วจริงๆ แล้วก็แรงมากๆด้วยโอ้โห อันนี้คือไม่ได้เอาลิงก์ไม่ได้เอาใส่ของมาเลยนะฮะ ถ้าสองมันแบบหมุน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 แล้วหมุนอยู่นานมากนะฮะเห็นไหมฮะ นานจริงๆ ท่าหนึ่งอ่าผมว่าช้าไปนิดนึงการออก skill ท่าสองก็ช้าไปนิดนึงนะแต่ก็ยังเร็วกว่าตัวอื่นอยู่ เอ้ยท่าสาม แต่ตัวนี้มีดีท่าสองเลยเนี่ยเนี่ยดูดเนี่ยพอศัตรูหมุนหมุนแล้วก็ตีปั๊บตีตีอย่างเดียว แสดงว่าอันนี้เป็นตัวสายตีปกตินะแล้วก็ตีแรงมากๆนะเพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีปกติตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แถมยังมีฮิตอีกต่างหาก โอ้โห คือดีอ่ะ จะเอาไปตีกิลคือดีเลยอะถึงจะไม่อัพเอาไปก็เอาไปตีได้เลยอ่ะผมว่า เอามาฟาร์มทั่วไปก็ได้ฮะไม่ได้น่าเกลียดอะไรจนเกินไป มันเก่งมากด้วยนะ เก่งมากนะเนี่ย เดี๋ยวเราไปดู ulti กันเลยฮะ อืมคล้ายๆกับในมังงะเอ้ยไม่ใช่อะไรนะอนิเมะเลย อือหือ ตีธรรมดาแรงมากครับ อันนี้ผมแนะนำเลย โหด สำหรับอ่าสีฟ้าไร้สังกัด ดันกิวนะฮะ แต่กิวมันก็มีข้อเสียแหละจริงไหม ถ้า อ่าผ่านไปปีสองปีอ่ะมันก็ มันก็อาจจะเล่นไม่ได้สู้ตัวใหม่ๆที่กำลังจะมาใหม่ แต่ตัวละครปีสองปีผมว่ามันก็เริ่มเก่ามันก็เล่นไม่ได้เหมือนกันหมดนั่นแหละ มันก็ต้องหาตัวใหม่อ่ะเป็นธรรมดานะฮะ โอ้โหเนี่ย มันตีแรงจริงๆอ่ะตีแรงมาก นะสำหรับใครที่พลาดการเปิดตัวนี้ไปก็รอตู้หน้าได้นะ ผมแนะนำเลย แรงจริง แล้วก็โนซุมินะ โนซุมิก็มีประโยชน์ในตู้เดียวกันของเขานะฮะ โนซุมิก็มีประโยชน์คือฮิวให้เพื่อนฟื้นคืนชีพได้นะ ส่วนอีกตัวหนึ่งชื่ออะไรก็ไม่รู้ที่เอาไปเล่น พี วี พี ยังไม่ได้ลองเล่นเหมือนกันนะฮะโอเคไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ขออนุญาตจบการรีวิวตัวละครตัวนี้ไว้แค่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ